มาพี่น้องมามื้อนี้อ้นศิลปะสิพาพี่น้องมารับชม บอนไซ ต้นเข็มครับพี่น้อง สูตรนี้ก็เป็นสูตรใหม่อีกอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่ ผมก็ได้ทดลอง เลี้ยง บอนไซต้นเข็ม ใส่น้ำนี่พี่น้องเด้อใส่น้ำแล้วก็ดินที่ติดมาเป็นดินเก่า ผมก็บ่ได้รื้อออกหรือแกะออกเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวต้นไม้เราสิซอกตายครับพี่น้อง เพราะว่าผมเคยเฮ็ดตายมาแล้วครับพี่น้อง แล้วก็ เอ่อ ผมก็ได้เอาเปลือกหอยที่เรากินแล้วโดนเติบแล้วล่ะพี่น้อง ล้างออกแล้วก็เอาไปตากแดด นี่ ผมก็เก็บสะสมไว้ประมาณน่าจะเป็นปีแล้วครับพี่น้องเปลือกหอยชุดนี้ต่างๆนานาชนิด ก็จะมีเปลือก หอยลายแหน่ เปลือกอิหยังล่ะ เปลือกหอยแมลงภู่แล้วก็เปลือกหอยจุบหอยจูบหอยขมก็ได้ แล้วก็ หอยเชอรี่นี่เปลือกหอยเชอรี่ นี่ วิธีการสร้างผมก็ได้เอา มีผ้าเทปดำเนื้อนะ ผ้าเทปดำ ผมได้ เอาผ้าเทปดำเอ่อ พันรอบหรือเคียนรอบเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อจะเพิ่มความนุ่มเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าต้นเข็มผมก็เริ่ม จะบิดยากครับพี่น้อง ต้นเข็มก็เป็นต้นไม้ที่บิดบิดยากเติบเด้อพี่น้องเด้อ โน้มยากครับพี่น้องโน้มยาก แล้วก็ มีการหักง่ายเด้อพี่น้องเด้อ ผมก็เลยเสริมด้วยผ้าเทป พันหรือเคียน นี่ เคียนรอบต้นรอบต้น นี่ รอบมารอบมา ด้านซ้ายด้านขวา นี่ พอผมพันหรือเคียนเรียบร้อยแล้วผมก็ เอา ถุงพลาสติก ที่เหลือใส่ที่พี่น้องเด้อนี่ ถุงพลาสติกที่เหลือใส่ ผมก็มาไล่นำก้นหรือพันหรือเคียนพี่น้องเด้อ ไล่นำก้นไล่ขึ้นไปไล่หนาเติบแล้วพี่น้องนี่ ไล่หนาเติบ นี่ ไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนี่ นี่เห็นบ่ พอไล่เรียบร้อยแล้วผมก็ ได้เอาลวด อันนี้ก็เป็นลวด ลวดฝึกหัดเป็นลวดเอ่อมัดเหล็กกับลวดปิ้งไก่เฮา ก็ใช้ดีอยู่ก็ถือว่าเฮาฝึกหัด นี่ ก็เอาลวดลวด ลวด หมุน หมุนไปเรื่อยๆ หมุนหมุนรอบต้นเลยพี่น้อง แล้วก็มารอบกิ่งที่เฮารวมร่างไว้ นี่ อยู่นี่ก็มีหลายกิ่งเด้อนี่ผมรวมร่างไว้ อยู่นี่ก็มีหลายกิ่งแต่สิรวมร่างให้เป็นกิ่งเดียวนะพี่น้องนี่ หมุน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 จนรอบนี่ นี่ แล้วก็ โน้มโน้มกิ่ง โน้มกิ่งแล้วก็บิด บิด บิดเอ่อ ตามที่ฟอร์มเฮามักมักฟอร์มใดก็บิดฟอร์มนั้นล่ะพี่น้อง ผมก็ยังมั่วๆอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ยังมั่วๆอยู่ นี่ ขอบคุณการติดตามรับชมครับพี่น้องกะประมาณนั้นพี่น้องเนาะ สวัสดีครับผม